เจริญพรทุกทุกท่าน เดือนหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่ง คอยวัดใจของเรา แต่ละเดือน มีความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง แล้วสามเดือน คอยดูที ในช่วงสามเดือนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง การปฏิบัติเราไม่วัดรายวัน เพราะแต่ละวันเนี่ยจิตเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อม เราใช้เวลาช่วงหนึ่ง ในการประเมิน ผลการปฏิบัติของตนเอง ช่วงสามเดือนนี้จะดูได้ชัด ว่าสามเดือนนี้กับสามเดือนก่อนเนี่ยเราจะไม่เหมือนเดิมถ้าเราปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติ กี่ปีกี่ชาติก็เหมือนเดิม ครูบาอาจารย์เคยบอก คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย นิสัยใจคอนะหมื่นปียังไม่เปลี่ยนเลย แต่ถ้าเราภาวนา ถูกหลักถูกเกณฑ์นะ เราจะเปลี่ยนตัวเองได้ อย่างรวดเร็วเลย ในช่วงสามเดือนเราก็จะเห็น มีมีผลของการปฏิบัติ การปฏิบัติเราวัดที่ใจของเราเองนะสังเกตเรียนรู้ลงไปที่ใจ ภาวนาแล้วก็จะพบว่าจิตใจเราเปลี่ยนแปลง เรา เคยทำผิดศีลหน้าตาเฉยเราก็ ทำผิดศีลไม่ลง เวลาจะทำผิดศีลนะมันละอายแก่ใจมันมีหิริ มีโอตตัปปะเกิดขึ้น เราเคยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ มีความต้องการไม่รู้จักจบจากสิ้น เบียดเบียนแย่งชิงคนอื่นหน้าตาเฉย ความรู้สึกที่อยากเบียดเบียนแย่งชิงคนอื่น มันจะหายไปค่อยๆลดลงลดลง มันจะมองคนอื่นด้วยสายตาที่เป็นมิตร ด้วยความเข้าเข้าใจเห็นอกเห็นใจ เกิดความเมตตาขึ้นมาแทนที่จะเห็นคนอื่นเป็นเหยื่อ เนี่ยถ้าเราภาวนาเราจะเห็นแต่เดิมเราเห็นคนอื่นเป็นเหยื่อกระทั่ง ชอบสาวสักคนหนึ่งเห็นสาวเป็นเหยื่อจะต้องหลอกล่อมาให้ได้ นี่พอใจมันมี สติมีปัญญาเรียนรู้ตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้นนะกิเลสมันทำงานได้ไม่เต็มที่แล้ว เคยละโมบโลภมากเห็นแก่ได้ เขารู้จักคำว่าแบ่งปัน รู้จักการแบ่งปันการช่วยเหลือ บางทีเราก็ต้องฝึกเหมือนกันบางทีเราก็มองข้ามนะนักปฏิบัติเราคิดว่าเราเจริญปัญญาแล้วเรื่องอื่น ฐานเรื่องศีลอะไรไม่สำคัญ ที่จริงสำคัญ อย่างเราช่วงนี้ฤดูหนาวแล้ว เราลองไปสำรวจในบ้านเรานะ เสื้อผ้าเราที่เราไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้ว ซื้อมาเยอะแยะนะบางตัวแทบไม่ได้ใช้เลยซื้อมาตุนไว้เก็บไว้ ถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเอาไปให้คนอื่นเขาบ้าง นี่ไปลองกลับไปสำรวจดูนะ สงสารคนอื่นเขาใจมันจะเปลี่ยนแปลงนะภาวนา จากเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะเกิดความเมตตากรุณาขึ้นมา จากเคยทำผิดศีลหน้าตาเฉย ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ก็ทำผิดศีลไม่ได้มีหิริ ละอายแก่ใจที่จะทำชั่ว คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ตัวเอง ว่าเนี่ยทำอะไรที่ไม่งดงามแล้ว ถ้า พระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าจะตำหนิ หรือ ครูบาอาจารย์ถ้าท่านรู้ท่านก็ตำหนิ พวกเทพพวกพรหมพวก เหล่านี้ก็มีอยู่นะ เราภาวนาเขาอนุโมทนาเราทำดีอนุโมทนา เราทำผิดศีลผิดธรรมนะเขารังเกียจ เคยได้ยินจาก